ลูกจ้างลาป่วยบ่อยครั้งสุขภาพไม่สมบูรณ์ และหย่อนสมรรถภาพในการทำงาน นายจ้างจะเลิกจ้างได้ไหม ตอบสั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับ เลิกจ้างได้ครับ แต่ก็ต้องทำให้การเลิกจ้างมันเป็นธรรม และอาจจะต้องมีการพิจารณาจ่ายค่าชดเชยกันตามกฎหมายด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงของเรื่องว่าเป็นยังไงนะฮะ นายจ้างเวลาเขาจ้างคนทำงานนะ จ้างใครสักคนหนึ่ง จ้างลูกจ้างเข้ามาทำงานเนี่ย เขาก็คาดหวังผลงานจากลูกจ้างแลกกับค่าจ้าง เงินเดือน สวัสดิการสิทธิประโยชน์ใดๆที่องค์กรเขาตกลงจ่ายให้ ไม่มีลูกจ้างรายไหนหรอกที่เขาจะจ่ายเงินแลกกับงานที่ไม่ได้ผล ทำงานผิดๆถูกๆ หรือทำงานไม่ค่อยได้อย่างที่นายจ้างเขาคาดหวัง ต่อให้นายจ้างมีเงินล้นเหลือนะ ต่อให้นายจ้างมีพนักงานเป็นพันเป็นหมื่นคน และมีพนักงานอยู่ไม่กี่หยิบมือ ที่มีพฤติกรรมแบบที่ทำงานไม่ค่อยได้ผล นายจ้างเขาก็พยายามแก้ไขปรับปรุง ผลงานที่เรียกว่าทำ performance improvement กับลูกจ้างกลุ่มนั้นอยู่ดี แต่ลูกจ้างก็เป็นคนนะครับ คนก็ป่วยเป็นเรื่องปกติ กฎหมายก็กำหนดอยู่ว่าลูกจ้างสามารถลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริงครับ แต่ว่านายจ้างจะจ่ายค่าจ้างให้ 30 วันที่ป่วย ถ้าจะป่วยมากกว่านั้นก็เข้าหลัก no work no pay ก็จะไม่จ่ายสำหรับวันที่ลาป่วยส่วนที่เกินกว่า 30 วัน แต่ถ้านายจ้างคนไหนอยากจะดูแลพนักงานจะจ่ายไปมันก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ เป็นคุณกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ย อันนี้โอเคอยู่แล้ว แต่จะต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดนะไม่ได้เลยนะฮะ แม้ในความเป็นจริง เวลาที่พนักงานป่วยเนี่ย นายจ้างก็จะไม่ได้งานจากลูกจ้างหรอก นายจ้างเขาก็ไม่อยากจ่ายอะตามหลัก no work no pay แต่ทำไงได้ กฎหมายกำหนดไว้ ที่จะต้องจ่ายก็ต้องว่าตามนั้นแหละครับ แต่บางทีลูกจ้างก็ป่วยบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวก็ป่วยบ้าง กลับมาทำงานสักหน่อยก็ลาไปพบแพทย์ จนกระทั่งการงานมันไม่ค่อยเดินนะครับ ไม่ค่อยเป็นไปที่นายจ้างเขาคาดหวังเท่าไหร่นะครับ คราวนี้มันก็น่าคิดว่าแล้วฝ่ายนายจ้างเนี่ยเขามีอำนาจที่จะเลิกจ้างลูกจ้างหรือเปล่า เรื่องนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ อันที่จริงเนี่ย การที่พนักงานลาป่วยบ่อยครั้งจนเสียการเสียงานผลการทำงานตกต่ำย่ำแย่ นายจ้างเขาสามารถเลิกจ้างได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเข้าข่ายหย่อนสมรรถภาพในการทำงานเนี่ย ถือว่าเป็นการเลิกจ้างเป็นธรรมด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า การเจ็บป่วยไม่ต้องเข้าข่ายที่เรียกว่าหย่อนสมรรถภาพในการทำงาน จึงจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เลิกจ้างได้นะครับ แต่ถ้าไม่เข้าข่าย ถึงระดับที่หย่อนสมรรถภาพในการทำงานเนี่ย มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขที่ทำให้นายจ้างมีสิทธิ์เลิกจ้างได้ และจะไม่ทำให้เกิดสภาพที่เรียกว่าการเลิกจ้างที่เป็นธรรม นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราคงจะต้อง มีกฎเกณฑ์นิดหนึ่งนะครับ ต้องไปดูนิดหนึ่งว่าคำว่าหย่อนสมรรถภาพเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับ ดูตามคำพิพากษาฎีกาที่ 2600/2529 นะครับ มีหลักอยู่ว่าการลาป่วยบ่อยถือว่าสุขภาพไม่สมบูรณ์ แล้วก็หย่อนสมรรถภาพในการทำงาน ถ้าเลิกจ้างก็เป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรม แต่แน่นอนครับการเลิกจ้างอันเนี้ย นายจ้างก็มีภาระที่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายอยู่นะฮะ เป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมนะใช่ ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้าง ไม่เป็นธรรมนะฮะ แต่นายจ้างก็ยังคงจะต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย และถ้าไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งงวดการจ่ายเนี่ย ก็จะต้องจ่าย เงิน แทนการบอกกล่าวล่วงหน้าอีกยอดหนึ่งด้วยนะครับ แต่ทำไมเลิกจ้าง ได้แค่ มันเลิกจ้างเป็นธรรมอ่ะทำไมต้องจ่ายค่าชดเชย คำตอบก็คือ แม้นายจ้างจะมีสิทธิ์เลิกจ้างนะครับ ก็เป็นเพียงตามมาตรา 49 ของพรบจัดตั้งศาลแรงงานและวิธีพิจารณาคดีแรงงานเท่านั้นนะ คือเป็นเรื่องของการเลิกจ้างเป็นธรรมเท่านั้นน่ะ ไม่ได้เข้าข้อยกเว้นตามกฎหมาย ที่จะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเลยนะฮะ เรื่องข้อยกเว้นตามกฎหมายที่จะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยเนี่ยหลักๆก็อยู่ที่ ข้อใดข้อหนึ่งตามมาตรา 119 นะครับ หรือตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็มีนะครับในบางมาตรา ซึ่งก็ให้สิทธินายจ้างเลิกจ้าง โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแล้วก็ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าได้นะครับ ท่านจะจำเรื่องหนึ่งได้ก็คือเรื่องของการที่ปฏิบัติตนไม่สม กับการที่จะต้องทำงานให้สำเร็จลุล่วงโดยสุจริต อันนั้นก็จะเป็นเหตุที่นายจ้างก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ในกรณีเลิกจ้าง แต่ กรณีเลิกจ้างเพราะลาป่วยบ่อยจนขาดสมรรถภาพในการทำงานเนี่ย นายจ้าง ยังต้องจ่ายค่าชดเชยอยู่นะครับ ตามอายุงาน ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าด้วย แต่ไม่มีปัญหาเรื่องการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมครับ